สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางไปดำนาซอยแม่เฒ่าพ่อเฒ่าอยู่บ้านใหม่ ไปทางลัดพี่น้องเอ้ย ทางลัดเส้นนี้ก็เคยเที่ยวประจำ ลัดป่าลัดห้วย ทางเส้นนี้ เส้นนี้ถือว่าใกล้สุดแล้วอย่างเฮิงก็สามสิบ นาที ฮอด ลัดมาจากบ้านนาดูพี่น้องเอ้ย ลัดห้วยแล้วก็ฮอดบ้านใหม่หนองหว้าเลย ทางก็ เป็นทางลัดแต่ว่าบ่แม่นทางไปนาดอกพี่น้องเอ้ยเป็นทางลัดโดยเฉพาะเลยแหละ แต่มาทางนี้ก็คือ ลัดไปบ้านใหม่ ทางไปนามันสิแปลนกว่านี้คนสิเที่ยวหลายกว่านี้อีกพี่น้อง ทางก็อยากขลุกขลักลำบากแหน่จักหน่อย รถก็โซยาน โซโซย้อนแหละรถก็ได้ ทันได้ไปแปลง หนทางก็เปลี่ยวๆแหน่พี่น้องเอ้ย ฟ้าวแหน่มื้อนี้มันสวยแล้ว เพื่ออันนั้นนี้แล้วแล้วสวยแล้วเก้าโมงแล้ว ฟ้าวแหน่จักหน่อย ทางลงห้วยอันนี้พี่น้องเอ้ย ทางลงห้วย คันฝนตกแม่นมาบ่ได้ทางเส้นนี้มันมีห้วยพี่น้องเอ้ยนี่ เรียบร้อยพี่น้องคา ติดหล่มแล้วตอนนี้ขึ้นบ่ได้ แป๊บหนึ่งก็ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านใหม่น้อย เจอกับสายซิ่งเก่าพี่น้องเอ้ย เข้านาหว่านเขาเจ้า ฮอดแล้วบ้านใหม่ กำลังเดินทาง บ้านใหม่น้อยอันนี้พี่น้อง เป็นทางเข้าไปบ้าน บ้านใหม่ใหญ่ เป็นหมู่บ้านน้อยหั้นแหละ แต่ว่าหมู่บ้านใหญ่มันเป็นทางใหญ่เดะ ทาง อั่น สายหลักลง ลงท่าแม่น้ำโขงพู้นแหละ ลงสายท่า ลงหนองบัวท่า ลงนายูง ไปพู้นแหละ นี่มันทางแยกเข้ามา เราลัดมาพี่น้อง ลัดมา คันมาทางใหญ่น่ะประมาณสี่ห้าสิบนาทีพู้นแหละ ทางมันขี้ร้าย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มาบ่
บ่ได้มา ทางมันยากแรงฝนตก โอ้ย โอ้ย ทางโหดกะด้อ ดำเป็นตมอันนี้พอดำอยู่เนาะ
งาน
ครึ่งแล้วบ่อยู่นา นาโคก นา
ยังนะ จังยังจังให้สิบก็ให้หั่นแหละ
อืม
สบายดีพี่น้อง ทำนะ
ลกเองบ่หรือจ้างเขาเจ้าลกกา
ลูกเอก ได้ลายแต่จะเบื่อหรอก
อืม ยากคือเก่าบ่
ว่า
ข้าวสูงอันนะวะนี่
แม่
อืม
ข้าวซูมมันเป็นเตี้ย นะ แต่ว่าไปเบิ่งก็ติดขี้ดินอยู่ก้าย้ายขี้ลายให้เฮ้อ
เจ้าบ่ใช่พุ่นมัน ปุ๋ยบ่ใช่
ใส่อยู่มันบ่ใส่มันน่ะขี้ลายนะ ก้ากับมันบ่ได้นั่นเด้ดำกระจีกดำ บ่ได้เตะบ่ได้แตกนะ
หากหลายเนาะ
เจ้าประมาณ
เออ
ตกตรงบ้าน
หากหลายอีหลี
มันจะว่าจีกดำเอานี่นะจะว่าดำสานะ มันบ่ไหว
ตอนมันเป็นต้นมันก็บ่งามปานใดดอกมันมันพอเป็นหมากก็งามเด้เขา
อืม
ตอนมันเป็นต้นนะคือว่า
ขี้ลายให้เฮอะเออติดขี้ดินนี่โอ้ยอันนี้บ่เขาสูงเหรอวะ
ขี้ร้ายเดะมันบ่ได้งาม
มันว่ากราบสูงแบบว่างามบ่ต้องกระเดีย
จนล้ม กล้าก็จนล้ม เจ้าฝุ่นลงเงินงามคือกัน
อืมมันบ่มีฝุ่นนั่นแหละ
เจ้าฝุ่นลงนั่นกล้าหยังก็งามเบิด
ไอ้หน้าบ่มีฝุ่น
ไผก็หากะดำแล้วนี่เนาะช่วงฝนมาแล้วนี่เนาะยังแป้นเบิด
แม่นนั่นแหละ อืม เดี๋ยวมันมาทางน้องคานแล้วก็แม่นก็ดันมันหยับอยู่บ่
เข้ามาทางทางหลังทาง
ทางลัดบ่ ทางบ้านน้อยเด้อบ่
นี่
ทางดำอยู่บ่แถวบ้านน้อยนี่
ดำอยู่
เขาก็หน้าดินทรายคือกันนี่แหละ
คาดเอาเทื่อละน้อยเขาเจ้าก็เออ <laughs> บ่ต้องแข็งคือกันเลยนั่น คาดเอาเทื่อละน้อย
ที่สาจะหยา
มันนี้พอดำอยู่มันก็บ่ได้แข็งปานใด
น้ำลายตัวนี้ก็แอดแน่
เฮ็ดมันบ่ออก
ออกผู้ร้ายบ่ได้นะ
บ่หลาย
ที่ไป
เฮ็ดเผิ้งเฮ็ดหยังก็บ่เห็น
ผู้ได้ผู้บ่ได้อันนี้ก็คือกัน ผู้ได้ก็ได้
เป็นเรื่องว่าได้
<laughs> เขายังเอาเบิดเนาะ
ปีเป็นอะไรแฮงเตะบด ไปบดคืนมันเมื่อนอนมันเมื่อดำไฮเทิงก็เมื่อ
ได้อยู่บ่เฮ็ด
ได้อยู่
เฮ็ดหยังเฮ็ดละโงกบ่
เฮ็ดละโงกเฮ็ดอันนี่แหละเฮ็ด เรียกว่าเฮ็ดผึ่ง
เฮ็ดไทยก็ได้บ่
เฮ็ดใช่ก็ได้น้อยหนึ่งปีนฟ้าไว้มันก็สิ มีที่หาดอกนี่
เมื่อสิหาเฮ็ดเนี่ยแต่งานไป
เออแต่ว่าคนเฮ็ดออกกันปั๊บดำหน้าไปแต่ แล้วก็สิไปเลาะคุณน่ะ ดำหน้าบ่แล้วมันบ่ได้ไปเลาะทางใด ไปผัดสวยเลย
ไปเมื่อวานนี่ก็ได้น้อยเดียวนี่ เดินไป เอาอีกนะ
สามสี่ห้าเช้าก็แล้วอยู่ดอกเนาะหน้าทางบ้าน
มันขอบกันนะมันถึงก็ได้ มันก็
อันนี้คนลงคนขึ้นติ
ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งเออผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง มันบ่ได้พร้อมกันว่าสีดำติดหน้าหน้าเจ็บปวดเลย
ผู้หนึ่งมาบัด
ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง
ผู้หนึ่งไปติ
อืม
แต่ว่าดำสองคนคือเก่าหั้นแหล้ว
อืม
ลกกลางก็ลกบ่ได้ลกไม่ได้ลกมือละร้อย
ทีละจานคิดมัดก็ตกใจ
พ่อก็พ่อไปไหน
แต่จำวัดอีเนยลุกอีเนย ลงคลิปก็ได้หดสามสิบมัด
อืม
เก่ง
งัดไปใช่แหละ
งัดแล้วก็ บไดีมาดำหน้าดอกคือขี้ข้าลกกายเมื่อวานได้หามัด
โอ้เก่งเลยเดี๋ยว
เออมือตะวิทนะได้สิบแปด เออ มือแต่มือตะวิทนะไฟบนทันได้ลงเด้ ลงไปก่อนหมู่ แม่เพิ่นยังหนึ่งเข่าอยู่เพื่อที่ได้ลง เปิ้นเลยลงนางของหมอกอยู่จ๋าบ่ แล้วดูแต่มือตำอิด
เคยใส่ข้าวสูงบ่เนี่ย
ใส่ข้าวเตี้ยมันจะบ่เคยใส่ข้าวสูง
เคย เคยใส่แต่ข้าวขาวนะบ่
ใส่ข้าวเตี้ย ข้าวแดง
เราใช้ข้าวสูงมันจะเป็นอะไร แต่ว่าคนสิสะอ้วงห้องกว้างมันเลยจัง
อันนี้ก็ เอาน้ำลุงเชิญกับสูงหมดแต่บ่ได้มีข้าวเตี้ยใส่ค่ะ ข้าวเตี้ยมันแข็งเลย กินก็บ่อยากได้
แต่หลายปีแล้วมันแข็งบ่
หนึ่งเลยอันยะอยู่ แข็งเลย หนึ่งบักครึ่งเฮิงหนึ่งยังก็ข้าวโพดเป็นข้าวเย็นและอุ่นกินนะแค่แน่ หึ <laughs>
กินแต่ขนมนั่นแล้ววุดลูก
ว้าวแล้วสื่ออยู่ที่มือ
ไม่ได้กินแล้วมุลง
แต่บ่ซื้อให้กินบ่ได้
โอ้ไม้มานั่งอู้ไม้ไปเป็นปุ่มเลย ถูกโถแท้
น้าน้อยเพิ่นนะบ่
ให้ได้สำลูกเพิ่น
หลายโตที่จะยั่วๆอยู่
มาให้คนเนาะตุ
อืม
ทำยังเห็นตู่เพิ่นยังเห็นมาเพิ่น นี่เจ้า
จักเอาอิหยังเกลือและนี่เจ้านี่บ่
ยากนำต้มปลาต้มกะเนี่ย
มันบ่มีแนวมันได้กินแล้วบ่กินเด้
ก็ป่ามันมากินป่าพูดว่า
อืม
กินน้ำต้มปลาอิหยังบ่
อืม
โอ้ยป่าใส่ลูก
แต่ละนั่นแหละโอ้เพิ่นมักเด้อกินจนท้องเซ่พุ่นเนาะ มันบ่มีแนวกินมันบ่กิน กล้าขี้ลายขี้ลายว่าติดขี้ดินอยู่
มันบ่มีอัน จังว่าได้งามเด้มันแดดช่วง มันลดบ่มีฮอดเวลาฮอด
โอ้ยจนสิตายหมดว่าสิบ่ได้ดักพุ่นแหละ
บ่มีฮอดเวลาสิสัตว์ซะ
อืม
คนมันก็ตกมันสิ
ฝนตกมาหม้องใดนี่ก็ดำแล้วถ้าแม่นก็คันได้หว่านปุ๋ยจักทิศหนึ่งมันก็สิงามขึ้นอยู่ดอก
เดินก็ตื่นก็ตื่นก็ก่อนเนาะ บอกว่ามันไปกัน
หม่องเคี้ยวก็เคี้ยวบ่ ถ้าคุณน่ะเคี้ยวเบิดเลยเนาะมันเป็นข้าวดำนะ
เขียว เขียว
เดี๋ยวให้ใหญ่นะ
เขียวแล้ว มันหักติดที่อ่ะใบเกาะ มันบ่แดด
มันบ่ทันได้อันพื้นไหวปานใดบ่ มันยังอันกรอบไปอยู่
ไห้ได้บ่ติดมันก็งาม เดี๋ยว
แม่มามาเลย หลุดหลุด
โอ้ คือได้หลายโตแฮะ
ว่าปั่นให้บักคำตัวหนึง เอาเมื่อโลด
ตัวลุมนั่นก็แม่นว่ายังเดียว
อืม
แม่น
เอาเมื่อให้บักคำโลด
อืม แม่ ไม่ไปเจ้ไปได้
เอามาไว้ไว้ เมื่อให้บักคำขันโลด มามึงน่ะ
ก็จะสิแล้วแล้วบ่
เนี่ย
หน้าขาวๆ
แล้วก็สีดำตะกร้าอะไรแบบ ลุงล่านี่ก็เป็นยังจังให้นะกกคนนั้นนะ
ใช่ ให้เดียว
ให้เดียวบอกนะกกว่านะ
สะโพกอย่างบ่มีไฟลงไป ตาทะเลไงว่าสิแล้วได้
ฝ่าเมื่อกินเขา
ไปมาหยอกอย่ามาหยอก ขึ้นขึ้นขึ้น
น่ะ
เหยียบเขาบ่ได้นี่
เออ
ขึ้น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 
อีลอยเอิดเอาแม่
ขึ้นขึ้น ไว้ไว้
โอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊
ขึ้นเพิ่นฮู้จักกันนี่
มาให้ท่านว่าตัวหนึ่งเด้อมาอีลอยน่ะเอาตัวได้ให้ ตัวได้ให้
อยู่เที่ยงท่านว่ากับสี่โตเด้อนี่
ว้า
โว้ คือว่าเอาให้คนเบิดเลย
ยังเอา ตัวหนึ่งบุญไปเอาอยู่นำแม่นะ ชนะเหลือสี่โตเลย
โอ้โหอันนี้หก
หกผู้
เออหก
ดีกูจะมาสิ
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม นี่แหละหน้าเพิ่นก็ดำ
แต่เก้านะเข้าญาติกันเถื่อนหมาจ้ะ
ดำแบบบ่มีน้ำมันสิอ่อน คันมีน้ำมันแข็ง ดินทรายป่ากุ้ง ดินทรายป่ากุ้งครับทรายแหลบๆ